สวัสดีครับพี่น้อง อันนู้น ช้างสี่เชือกนี้เขาทำอะไรกัน <coughs> กำลังทำรถอยู่ กำไลเดินมาไล่หลวงพี่เนาะ ใครจะอยู่เนาะ วิ่งขึ้นกุฏิเลย ตอนนี้กำลังยืนรวมกันนะ สี่เชือกที่เดียวกัน แต่ว่าหลวงพี่ก็โทรเรียกควาญนัดแล้ว แล้วก็อยู่ห่างๆ นะครับ เพราะว่าแม่กำไลหลุด ต้องรอควาญนัด ควาญนัดยังไม่มา ไปตัดหญ้า นี่ครับ ควาญมาแล้ว เอาดู ตอนนี้ควาญนัดมาแล้ว ควาญนัด เพราะว่าเชือกนี้กลัวควาญนัดคนเดียวนะนี่ นั่นแล้ว แล้ว ย้านแล้ว หาเรื่องแล้ว เออ นั่นเด้ ไหนเห็นบ่นั่น เออ นั่นแหละ แม่น มันย้านนัดผู้เดียว ย้านนัดกับดำ หาแล้ว นี่หลวงพี่เฮ็ดรถอยู่เงยหน้าขึ้นอีหยังแหละอีหยังเสียงอีหยังวะมันแล่นมาฮอดพี่ พูดแล้วพระสิเหลือบ่จีวรบินนึกันแล้ว นี่ ว่ามึงร้อยนี่ รอยไล่หลวงพี่นะนี่ หลวงพี่ นั่งทำรถอยู่นี่ ปกติอันนี้ ก็เงียบเลยเห็นควันนั้นไม่กล้าอี ไล่แล้วเนาะหลวงพี่เห็นรถอยู่เนาะ เนาะ ผักบุ้ง ผักบุ้งมาดึงหางไว้
ว่าพิษเบิ่งมันขึ้นมันหลุดออกแล้วก็เลยว่าประคองมันหน่อยให้มันหอดแจงก่อนว่ากำลังหาเห็นแต่เกิดเลสอยู่ในห้อง มันมีอยู่พอสิขาเปลี่ยน พิษตั้งแต่มันขึ้นมันกูเลยแล้วว่าทำมันรุดน้ำขึ้นกับมันบ่ไปใส่ดอกมันยืนลูกมัน
แต่ว่าวันนั้นหลุดมันเดินไปหากินอะไรนะนู่นป่าไผ่ป่าปริวาสนู่นหักหมดต้นไผ่ หลุดตอนเช้าเนาะฝนตกด้วย ถ้าหลุดเข้าไปนะจับยาก ต้องรอเอา หลุดครั้งหนึ่งต้องใช้สายฝนไปรอเอา เป็นยังไง แม่หลุดทำไมไม่ดึงหางแม่ไว้ ปล่อยให้วิ่งไปทำไม พระจะอยู่เหรอเงยหน้าขึ้นห้วยสร้างยังมาจากไหนเนี่ย พูดแล้วคือตีหลวงพ่อพูดแล้ว นี่แหละเนาะ ก็สเกิลมันหวานเนาะ ก็เป็นเรื่อง ปกติ เราต้องดูแล รักษาสเกิลดีๆ
มันไม่เป็นเลสนะตอนนี้มันเป็นแต่เกิลเก่านะ วิตั้งแต่มันขึ้นหูแล้วว่ามันหวาน
เอาสายฝนด้วยกันสายฝนก็ปอกขาหลุด
แต่หมอนี่หลุดไปหูอยู่มันก็ไปใส่ดอกมันสิวนอยู่นำลูกมันแล้วแต่
เอาเนาะ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ควานตั้มด้วย ถ้าป้าทองใบหลุดก็ของกินหมดแล้วนี่ไม่เหลือหรอกหญ้าอ้อย ไม่เหลือสักอย่าง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย รักชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ไป สวัสดี บ๊ายบาย สวัสดียามเช้า